กาญจนา เอกวงษา ฟ้าเสกสรร เทพแต่งปั้น งามกายใจ ใฝ่ศึกษา ปัญญาเลิศ วิสัยทัศน์ พัฒนา งานก้าวหน้า ยอดคน ผลงานดี ชีวิตในวัยเด็ก คุณครูกาญจนา เอกวงษา เกิดเมื่อวันที่ แปด กุมภาพันธ์ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก ที่บ้านหนองตูม จังหวัดอุดรธานี มีพี่น้องทั้งหมด เก้า คน เป็นบุตรคนที่สี่ บิดาชื่อร้อยเอกบุญมี กำมะหยี่ มารดาชื่อนางช้อน กำมะหยี่ ประวัติการศึกษา คุณครูกาญจนาได้ศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงเจ็ด ที่โรงเรียนค่ายประจักษ์ศิลปาคม จังหวัดอุดรธานี ได้ศึกษาในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม ที่โรงเรียนสตรีราชินูทิศ และศึกษาต่อในระดับประกาศนียบัตรการศึกษา ที่วิทยาลัยครูอุดรธานี ศึกษาด้วยตนเองได้วุฒิประกาศนียบัตรพิเศษ ครูมัธยม และจบการศึกษาระดับปริญญาตรี เอกประถมศึกษา ที่มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ชีวิตสมรส สมรสกับนายสุพจน์เอกวงษา ปัจจุบันดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเลี่ยมพิลึก มีบุตรธิดาทั้งหมด สองคน ทุกคนสำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาตรี ทั้งนี้เพราะมีแม่ที่ดี เป็นภูมิคุ้มกันสำหรับลูกๆ ประวัติการรับราชการ คุณครูกาญจนาได้บรรจุเข้ารับราชการในตำแหน่งครูจัตวา ที่โรงเรียนบ้านหนองตะไก้ ตำบลโนนสูง จังหวัดอุดรธานี เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด และภายในปีเดียวกันได้ย้ายมารับราชการที่โรงเรียนบ้านหนองตูม จนถึงปัจจุบัน รวมอายุราชการได้ สามสิบหก ปี แปด เดือน แนวคิดในการปฏิบัติงาน พยายามทุ่มเทกำลังกาย กำลังใจ กำลังทรัพย์ และอุทิศเวลาให้ราชการ ภายใต้แนวคิด ใฝ่รู้ สู้งาน ประสานชุมชน และมีจินตนาการที่สร้างสรรค์ ทำให้มีผลงานดีเด่นมากมาย เป็นกำลังใจให้เกิดความสุข และภูมิใจในผลงานมาโดยตลอด ผลงานเยี่ยม เปี่ยมคุณธรรม ล้ำเลิศค่า นำวิชา อาชีพเด่น เป็นศักดิ์ศรี เป็นผู้ให้ ด้วยจิต มิตรไมตรี หลายสิบปี ค่าของคน คือผลงาน
ปาเจราจาริยาโหนติ คุณุตรานุสาสกา ปากกาหัวใจ เขียนชื่อครูไว้บูชาจารึกพระคุณสูงค่า ผู้นำวิชามาให้ เป็นศิษย์มีครูจึงยืนสู้อย่างผู้มีชัยคุณครูชี้นำทางใจ จึงทำให้ศิษย์มีวันนี้ภาพครูแสนดี ยังติดตรึงที่ดวงใจ เป็นคนผู้มีแต่ให้ มีใจสู้งานเต็มที่ รักศิษย์ทุกคนไม่เคยบ่นจนหรือมั่งมี จับชอบเขียนคุณความดี จับมือชี้คุณธรรม ครูทำงานหนัก แต่ก็รักศักดิ์ศรี พอใจสิ่งที่ตนมีเป็นพิมพ์ดีให้ลูกศิษย์จำทุกเส้นทางสู้ศิษย์ยึดครูนั้นเป็นผู้นำคำสอนทุกอย่างจดจำทุกการกระทำเรียนรู้ ปากกาหัวใจ เขียนชื่อครูไว้บูชาบันทึกความดีสูงค่า นำมาเป็นแนวทางสู้ สังคมวุ่นวายขอส่งใจมายืนข้างครูครูยังสังคมจึงอยู่ศิษย์เชิดชูครูใน ดวงใจ ปากกาหัวใจ เขียนชื่อครูไว้บูชาบันทึกความดีสูงค่า นำมาเป็นแนวทางสู้ สังคมวุ่นวายขอส่งใจมายืนข้างครูครูยังสังคมจึงอยู่ศิษย์เชิดชูครูในดวงใจ